ถูกใจทีมตู้เย็นที่สุด สโมสรเวียดนามประกาศคว้าตัวหนึ่งสาวไทยคนนี้เข้าร่วมทีม มาแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่ไทย มันเดือดแน่ๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปพูดถึงสาวไทยที่ต้องบอกเลยว่าทางสโมสรต้นสังกัดของตู้เย็นนะคะ ได้ประกาศคว้าตัวหนึ่งสาวไทยของเราค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าสาวไทยของเราคนนี้ค่ะ เป็นตัวเด่นตัวหลักนะคะ ในการแข่งขันในหลายๆรายการค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิง ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ณ จังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยืนยันรายชื่อ แปด ทีมนะคะ เข้าร่วมทำการแข่งขัน ซึ่งศึกสโมสรเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ จะแข่งขันณเมืองย่าโม ได้ยืนยันรายชื่อนะคะ ทั้ง แปด ทีมจาก เจ็ด ชาติออกมาแล้ว โดยที่ทีมชาติไทยนะคะ มีเพียงนครราชสีมาคิวมินวีซีเจ้าภาพเท่านั้น และรายชื่อทั้ง แปด ทีม หนึ่ง นครราชสีมาคิวมินซีวีซีไทยนะคะ สอง กัวนิดวีซีคาซัคสถาน สาม ไซปาคลับอิหร่าน สี่ เอ็น อี ซี Red Rocket คาวาซากิญี่ปุ่น ซึ่งทีมนี้นะคะ เป็นต้นสังกัดของอัชราพรคงยศ ห้า ควายซิ่งนะคะ ฮ่องกง หก สตองกรุ๊ป แอตเลติก ฟิลิปปินส์ เจ็ด นินบิง เวียดนาม แปด ดึกซางนะคะ เวียดนาม โดยทั้ง แปด ทีมจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม แข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อจัดอันดับประกบคู่แข่งขันต่อในรอบก่อนรองชนะเลิศ โดยจะมีการจับฉลากนะคะ แบ่งกลุ่มในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจากประเด็นที่แอดนะคะได้กล่าวไปเริ่มต้นคลิปนะคะ ที่บอกว่าได้มีสาวไทยคนหนึ่งของเราค่ะ ได้ไปเล่นให้กับสโมสรของเวียดนาม นั่นก็คือสโมสรต้นสังกัดของตู้เย็นหรือว่าเหงียนที่บิกเตรียนนั่นเอง นั่นก็คือวริศราสีทาเลิศค่ะ ที่กำลังเป็นกำลังสำคัญของทีมเอสโคล่าที่ร่วมการแข่งขันรายการรับเชิญนะคะ ในลีก พี วี แอล ฟิลิปปินส์ในขณะนี้ ซึ่งมีชื่อเล่นให้กับสโมสรนินบิงของเวียดนามในรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นที่โคราชนะคะ เริ่มวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ เรียกได้ว่าคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ หลังจากที่ได้มีการประกาศคว้าตัววริศราสีทาเลิศ ซึ่งคอมเมนต์นะคะ ก็ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์บางส่วนกันบ้างดีกว่าค่ะ คนนี้แหละกำลังสำคัญสายเลือดใหม่ทีมชาติไทย อายุ สิบแปด แต่เดินสายแข่งหนักมาก นี่แหละบอลแรกและเกมรับคือดีที่สุดของหัวเสายุคต่อไป ปังมาก เห็นไหมว่าแล้วน้องเฟิร์น คิดว่าเหงียนจองทุกปีแน่ๆ น้องเฟิร์นสุดยอด สู้เขานะ และนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เข้ามาแสดงความยินดีกับวริศราสีทาเลิศนะคะ หรือว่าน้องเฟิร์นนั่นเองค่ะ ที่ได้เข้าร่วมสโมสรนะคะของทีมเวียดนาม ซึ่งในทีมนะคะก็มีตู้เย็นนะคะ ร่วมอยู่ด้วยนั่นเอง และสำหรับสโมสรนะคะ เอ็น อี ซี Red Rocket ซึ่งก็เป็นลีกของญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าก็ได้มีสาวไทยของเราเข้าไปร่วมด้วยนั่นก็คืออัชราพรคงยศ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าทางด้านเพียวอัชราพรคงยศนั้นจะได้เดินทางมาแข่งขันด้วยหรือไม่ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็บอกว่าคิดว่าน่าจะมาแน่ๆ เพราะว่าทางด้านเพียวอัชราพรนะคะ ก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาของลีกค่ะ คิดว่าน่าจะได้ดูกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าน่าจะเป็นเกมที่มันดุเดือดเช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ที่แอดได้เคยทำคลิปไปก่อนหน้าว่า ทางลีกคาซัคสถานนั้นได้ขอซื้อตัวตู้เย็น แต่ทางตู้เย็นค่ะกลับปฏิเสธ คิดว่าน่าจะใช้ตู้เย็นมาแข่งขันในรายการนี้แน่ๆ แต่ว่าทางตู้เย็นนะคะ ก็เล่นให้กับสโมสรต้นสังกัดของตนเองนั่นก็คือสโมสรนินบิงนั่นเอง ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปรอเชียร์กันต่อไปนะคะว่าสำหรับการแข่งขันที่จะมาถึงในเร็วๆนี้จะเป็นอย่างไร แต่แอดคิดว่าต้องมันดุเดือดมากแน่ๆ เพราะว่าก็ได้มีสาวไทยของเรานะคะ เข้าร่วมทีมด้วย ก็คิดว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ เริ่มวันแรกนั่นเอง และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ